สวัสดีครับทุกท่านผมร้อยเอกนิพนธ์สุขอ้วน อนุศาสนาจารย์กองทัพบกสหรัฐอเมริกา ครับวันนี้เลิกงานนะได้มีโอกาสแวะเข้ามาที่วัดใกล้ๆบ้านนะครับวัดพุทธังกูลเมืองโอลิมเปีย รัฐวอชิงตันก็ห่างจากบ้านพักประมาณ3ไมล์นะครับขับรถจากนี้ไปก็ประมาณ10นาที ก็ หาความสงบใส่ใจของตนเองนะครับหลังจากเลิกงานนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย เจอกับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับที่จะ หาความสงบให้กับตนเองบ้าง เพื่อเป็นการพักใจของเราจากความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงนะครับว่างๆลองสังเกตดูใจของเรานะครับว่า ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยรู้สึกว่าเราอ่อนล้านะครับ รู้สึกว่าเราหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายฉุนเฉียวง่าย อาจเป็นเพราะว่าจิตเราตกหรือเปล่าอาจเป็นเพราะว่า กำลังใจเรา อ่อนแรงลงไปหรือเปล่านะครับ การหาความสงบให้กับใจของตนเองเป็นการเสริมสร้างกำลังใจอย่างหนึ่ง หลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาหลายคนอาจจะบอกว่าชีวิตยุ่งวุ่นวายไม่มีเวลาหาความสงบหรอก ก็เหมือนกับการบอกว่าขับรถ ต้องรีบไปไม่มีเวลาเติมน้ำมันหรอก นะครับ การ หาความสงบให้กับตนเองบ้าง เป็นการเติมพลังภายในให้กับใจของเราเองนะครับเหมือนการเติมน้ำมันให้กับรถ ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนรีบร้อนแค่ไหนอย่างไร รถจำเป็นจะต้องมีน้ำมัน ฉันใดก็ฉันนั้น นะครับชีวิตของคนเราจำเป็นต้องมีกำลังเพียงกำลังกายอย่างเดียวไม่พอจำเป็นต้องมีกำลังใจ กำลังใจจะเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจกำลังใจจะเกิดขึ้นได้จากความสุขจากความสงบที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา หาเวลาว่างเว้น จากความวุ่นวายทั้งหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เห็นแล้วทำให้เกิด การกระทบกระทั่งจิตใจของเราเอง ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงบ้าง หลบหลีกไปบ้างไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอไปพบไปเห็น ในทุกๆอย่างที่มันขัดเคืองตาเคืองใจของเรานะครับ สิ่งที่ได้ยินแล้วเกิดความรู้สึกว่ามันวุ่นวายมันสับสนมันเหนื่อยมันล้าทำให้จิตใจไม่มีกำลังเกิดความหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ ก็ห่างออกมาบ้างหลบออกมาบ้างนะครับหามุมสงบให้กับตนเอง อาจจะใช้เวลาแค่สัก5นาที10นาที ในบางวันที่เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องการที่จะพักกายพักใจของเรานะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ถูกต้อง นะครับผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งหลายเนี่ย มีผลต่อจิตใจของเราโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เรารับ สิ่งต่างๆเข้ามาสู่ใจของเราแล้วเนี่ย เราไม่รู้จักการระบายออกในทางที่ถูกต้อง เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ กรองเรียนรู้ที่จะสแกนเรียนรู้ที่จะป้องกัน โบราณจึงบอกว่าฟังหูไว้หู หรือปล่อยให้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบ้างก็ได้ หากคำนั้นเป็นคำที่เสียดแทงจิตใจซึ่งหาสาระประโยชน์ไม่ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรับฟังเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกดูเลือกมองนะครับเหมือนกับ เราเลือกชมสิ่งที่สวยงาม เหมือนกับเราเลือกที่จะฟังบทเพลงหมอลำ ฟังเพลงเพื่อชีวิต หรือฟังเพลงสากลฟังเพลงสตริง หรือเพลง ลูกกรุง แล้วแต่ใจเรารู้สึกว่าฟังแล้วก่อให้เกิดความ สุขใจก่อให้เกิดความผ่อนคลายเราก็ยังเลือกฟังได้ ไม่มีใครบังคับเราให้ไป รับฟังคำที่เสียดแทงจิตใจ ถ้าเลือกได้จงเลือกที่จะลดแรงปะทะโดย ไม่จำเป็น เก็บถนอมออมแรง กำลังของเราไว้โดยเฉพาะกำลังใจเนี่ยอย่าใช้ฟุ่มเฟือย อย่าไปปะทะกับใครให้เหนื่อยเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ย การไปทะเลาะเบาะแว้งมากๆเป็นการใช้พลังงานโดยเปล่าประโยชน์ แทนที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจแทนที่จะเปลี่ยน ทัศนคติของบุคคลที่เราทะเลาะด้วย กลับ ทำให้เกิดความ ยุ่งยากมากขึ้น ก็อาจเป็นได้ฉะนั้นบางทีไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปปะทะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไป ต่อ ล้อต่อเถียงในทุกๆครั้งที่เกิดเรื่องราวไม่เข้าใจ บางทีเรื่องไม่เข้าใจในวันนี้ อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจได้ในวันหน้า ไม่จำเป็นว่าทุกปัญหาจะต้องแก้ใน ทันทีทันใด เพราะบางปัญหาต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องแก้ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป คนเราอาจจะมี โอกาส ไปเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันที่ตนเองเป็นผู้ถูกกระทำ เขาอาจจะสำนึกได้ก็ได้ เพราะเวลาที่กระทำกับคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้สำนึกแต่พอเวลาตนเองถูกกระทำบ้างเขาจึงจะรู้สึกก็เป็นไปได้ ฉะนั้นเมื่อเราเป็นผู้ถูกกระทำในสถานการณ์ต่างๆถ้าหลีกเลี่ยงได้ ก็ควรหลีกเลี่ยงจะได้ไม่เสียแรงเปล่าไม่เสียความรู้สึก นะครับ ก็หาความสุขหาความสงบให้ใจของเราบ้าง เพื่อเป็นการสร้างกำลัง ให้ เกิดความผสมผสานกลมกลืนกับกำลังกายของเรา นะครับกายกับจิตรวมถึงชีวิตนี้จำเป็นที่ต้องมีพลังที่สอดประสาน เพื่อเป็นการสานต่อชีวิตที่ จะต่อสู้จะเผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆในวันหน้า ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลัง ต่อสู้เผชิญปัญหานานาประการ โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ ขยายเวลาออกมาอย่างไม่มีกำหนดอย่างนี้นะเราจำเป็นที่จะต้องรอบคอบกับการใช้ชีวิต เราจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้ที่จะ ดูแลตนเอง ไม่ให้ เกิดการกระทบกระทั่งจนเสียแรงเปล่า เพราะว่าเมื่อเรา เสียกำลังไปเปล่าๆ จะเกิดอะไรขึ้น ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ย เราจะต้องชาร์จแบตทุกวัน ถ้าเราจำเป็นต้องเดินทางไกลแล้วไม่มีที่ชาร์จแบต เราก็จงเรียนรู้ที่จะชาร์จแบตให้เต็ม แล้วก็ใช้ให้น้อยที่สุด ใช้เฉพาะในสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ คุยเรื่อยเปื่อยดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อย ในขณะที่เราเดินทางไกลแต่หาที่ชาร์จแบตไม่ได้ ถึงเวลาที่จำเป็นที่จะต้องใช้โทรศัพท์ในเหตุฉุกเฉินจำเป็นบางอย่าง แบตเตอรี่อาจจะไม่พอ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน เรียนรู้ที่จะ สร้างแบตเตอรี่สำรองสร้างกำลัง สำรองให้กับตนเอง โดยการฝึก สะสมความสงบภายในใจ เหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ของเราในแต่ละวัน อย่างน้อยๆ5 นาที 10 นาทีไม่ได้เยอะมากมายเราท่องโลกอินเทอร์เน็ตฟัง เรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องไกลตัวเราก็ยัง ไปทำได้ไปดูได้ไปอ่านได้ แล้วทีนี้เราหันกลับมาฟังมาอ่านมาดูใจของเราดูบ้าง เพื่อจะได้รู้ความเป็นไปว่าวันนี้ ใจของเราอยู่ในระดับไหน มีกำลังพอที่จะ ต่อสู้มีกำลังใจพอที่จะ นำพาชีวิตนี้ก้าวไปข้างหน้า ได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในภาวะวิกฤต โควิดวิกฤตโลกาอย่างนี้นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับหวังใจว่าทุกท่านจะ ถนอมรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจระมัดระวัง การใช้พลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ดูแลตนเองครับ เรียนรู้ที่จะรักตนเองห่วงใยตนเองใส่ใจตนเองเพราะไม่มีใครสามารถที่จะ รักดูแลและใส่ใจเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงใน 7 วันตลอดสัปดาห์ ขอบคุณครับ